สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 ให้ท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับที่ 15 กรกฎาคมนะครับออกผลมาที่ 287076 นะครับ 287076 3 ตัวบน 076 076 2 ตัวล่าง 70 นะครับ 70 นะครับ ก็ ผลนะครับผลทางช่องที่ลงให้นะครับที่ลงไปให้ ในคลิปที่1ในคลิปที่1นะที่ลงไป นะครับคลิปนี้ นะครับตัวเลขมันก็ถูกแล้วล่ะนะครับก็ลงเลขเด่นไปให้ด้วยก็มาขีดเส้นใต้ไปให้มันมี 67 นะครับ มี 67 แต่ผมวันสรุปผมดันไม่เอามาสรุปนะครับไม่เอามาสรุป ไปสูตรใหม่ที่มั่นใจกว่าเฉยเลยนะครับ มันมาในสูตรนี้นะครับมาในสูตรนี้ คือตัวเลขมันเยอะนะครับด้วยความตัวเลขมันเยอะก็เลย มองข้ามอยู่นะครับก็ได้อยู่ที่21ตัวเลขนะครับ21ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่ามันเข้านะครับมันเข้า ในชุดนี้ ก็เริ่มมามันเข้าที่90ล่างแล้วก็ มา67บนในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็ วันนี้จะตามสูตรนี้ให้ต่อนะครับจะทำสูตรนี้ให้ต่อนะครับ อีกสูตรที่2ในคลิปที่2นะครับคลิปที่2สูตรนี้ตัวเลขก็เยอะเหมือนกันนะครับตัวเลขก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็เข้าที่70นะครับ70ล่างอยู่ในสูตรนี้นะครับอยู่ในสูตรนี้มี นะครับแต่มันไม่มี6นะครับไม่มี6ในสูตรนี้ตัวสรุปที่ผมว่าเป็นบนนี้ มันเลยไม่โดนนะครับตัวนี้ไม่โดนตัวสรุปนี้หลุดไปนะครับตัวสรุปว่าบนนี้หลุดไป มีตัวเลขอยู่นะครับมันเยอะนั่นแหละครับมันเลยถูกนะครับมันเยอะ นะครับและคลิปสรุปนะครับคลิปสรุปก็ขอประทานอภัย FC อย่างสูงเลยนะครับตัววิ่งรูด ไม่เข้านะครับตัววิ่งรูดไม่เข้าถ้าวิ่งรูดไม่เข้ามันก็หลุดไปเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ หลัก6นี้มานะครับหลัก6นี้มาอยู่ นะครับแต่ว่าหลักไม่มีคู่7นะครับไม่มีคู่7ก็เลยหลุดไปเลยนะครับจับวิ่งรูดใส่เลขเด่นก็ไม่มาเพราะวิ่งรูดมันหลุดนะครับมาเด่นแค่7ตัวเดียว มันก็มี7อยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้คู่นะครับมันไม่ได้คู่ ต้องขอประทานอภัย FC อย่างสูงเลยครับลงลายสูตรแต่ว่า จับเน้นจับเด่นไม่ได้ถอดเด่นออกมาไม่ได้นะครับทั้งที่เลขเด่นมันมี 579 นะครับเลขเด่น 579 มันยังไม่หลุดนะครับ สูตรนี้แต่วิ่งรูดมันหลุดให้เห็นแล้วนะครับนี่หลุดให้เห็นแล้วก็เราก็จะตามเด่นต่อไปนะครับ จะตามเด่นมาให้ต่อไป ครับ ก่อนจะไปดูงวดใหม่นะครับวันพุธที่ 17 นะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรนะครับสูตรก็จะใช้สูตร ได้ 6 7 นี่แหละนะครับ มาทำให้ชมในวันนี้นะครับ สูตรมันนะครับสูตรมันยากไหมสูตรไม่ยากนะครับสูตรไม่ยากก็เอา ทั้งหมดนี้บวกกัน2บวก8เป็น10ตัดคู่10ออกไป7บวก7เป็น14บวก6เป็น10ก็จะได้ ตัวเลขงวดนี้ก็จะได้ที่เท่ากับ 0 1 2 3 4 5แล้วก็6นะครับ เอา7ตัว นะครับเอา7ตัว นี่คือตัวเลขที่จะได้มาจับคู่กันนะครับ ก็เป็นเน้นคู่บนนะครับเป็นเน้นคู่บน1คู่อยู่ในนี้นะครับ1คู่อยู่ในนี้คู่บนนะครับ คู่บน แต่ก็ต้องกันล่างนะครับถ้ามันมาเหมือนงวดก่อน90มันมาล่างจับคู่ได้ที่ 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 2 3 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 4 5 4 6แล้วก็5 6อันนี้เป็นตัวไปกลับนะครับไปกลับ เน้นบน เน้นบน นะครับทีนี้ เลขเด่น เลขเด่นนะครับเด่นบนเลขเด่นบนนะครับ ตัวเลขเด่นบนนะครับสูตรมัน สูตรมันได้ที่หลัก 10 2 ครั้งหลักหน่วย 1 ครั้งนะครับ2 7 14 4บวก6ก็เป็น 10บวก8คงที่ก็จะได้802นะครับเลขเด่นวันนี้อยู่ที่802นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่น802เอา3ตัวนี้ไปตัดนะครับก็จะได้ชุดอยู่ที่0นะครับ0ก่อน1 2 3 4 5 6 0แล้ว8มีไหมไม่มีนะครับ8 2 2 2 2 2 2หมดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ไปกลับนะครับ11ไปกลับ11 2เป็น22นะครับไปกลับ อันนี้ไปกลับเน้นบนนะครับบนเอา ก็ เขียนไปหัวนี่ว่าบนนะครับ เน้นบนนะครับเน้นบน บนนะครับ ก็ตัวที่ได้ก็ ตัวที่ขีดเส้นใต้นี่แหละนะครับตัวที่ไม่ขีดไม่ต้องมองแล้วนะครับ ชนเลขเด่นอยู่ที่0กับ2นะครับ0กับ2มีอีกไหมที่ไม่ขีด2 0กับ2โอเคนะครับครบแล้วนะครับครบแล้ว ก็มี0กับ2นี่แหละนะครับ มันจะไปชนกับตัวอื่นอีกไหมก็รอดูอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะชนอย่างไรนะครับ0กับ2ชนอย่างไร ชนอย่างไร นะครับ ชนอย่างไรก็รอดูในคลิปสรุปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไปเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ วันนี้อาจจะสรุปไม่เข้านะครับแต่ก็มีตัวที่มันเข้าอยู่แต่ผมก็จะบอกว่ามันไม่เข้านั่นแหละนะครับเพราะว่าสรุปมันไม่ได้นะครับสรุปไม่ได้ ตัวเลขมันจับฉ่ายเกินไปเยอะเกินไปนะครับสรุปไม่ลงวันนี้ก็คงจะ นำเสนอสูตรนี้กับสูตรสรุปเท่านั้นนะครับมันชนกันก็ชนตัวไหนก็เอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ